อยากทำธุรกิจนะครับ ต้องวางแผนเรื่องภาษีนะครับ ข้อมูลนะครับ ดีๆจากเล่มนี้เลยเพื่อนๆ เปลี่ยนภาษีนะครับ เป็นเงินล้าน CEO มือใหม่ก็ทำได้นะครับ ปกแบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ เขาบอกว่าต้องรู้จักเครื่องมือนะครับ ทางบัญชีสิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มาตรการนะครับ ของทางภาษีต่างๆนะครับ ที่ช่วยให้เราเสียภาษีได้อย่างถูกต้องครบถ้วนทันเวลาแล้วครับ แล้วก็ในจำนวนน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ ก็คือเสียให้มันน้อยที่สุดนะเออ มันทำยังไงเนาะ มันก็มีข้อมูลบอกนะครับ ก็เช่นรู้จักบัญชีภาษี แล้วก็วางแผนภาษีนะครับ เรื่องของบัญชีนะครับ เขาก็จะมีข้อมูลบอกละเอียดยิบยิบเลยทุกคนดูนี่ครับ รู้จักภาษีนะครับ แล้วก็ภาษีหักณที่จ่ายนะครับ วางแผนภาษีดี ธุรกิจเติบโตได้เต็มที่สรรพากรนะครับ ตรวจสอบอะไรเราบ้างนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยแน่นๆเลยทุกคน เป็นหนังสือนะครับ สีสีแล้วก็อ่านง่าย คอลัมน์เดียว รันยาวๆเลยครับ แนะนำนะครับ เพื่อนๆที่หาความรู้เรื่องภาษี แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่ากำลังจะสร้างธุรกิจอ่านเล่มนี้ครับ